ต้นฉบับคลิปจากฟาเธอร์เฟอร์กูสันให้เสียงภาคไทยโดยคุณอันโด กูเติมเกมไปอีกแล้ว สามพันแปด จนแล้วกูเอื้อ
เออเย่มีความสุขไว้พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วยู
อ้าวโดดมาแล้วดีดตั้นไว้อ้าวอ้าวเย่
ถูกต้องพรุ่งนี้จะได้กลับไปเรียนแล้วก็ทำงานที่เรารักแล้ววู้ฮู้เนื่องจากความเครียดเพราะวันจันทร์ใกล้เข้ามาถึงชิก้าจึงได้แบ่งม้าของเขาให้แก่เพื่อนๆของเขาทุกคนจนทำให้แม่งทุกคนดีดและออกมาเต้นไม่หยุดแบบนี้แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังมีความสุขเท็ดดี้กลับทำสีหน้าเคร่งเครียดเป็นอย่างมากมาไม่จริงนะเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้ไอ้พวกผู้บริหารมันจะปลดพวกเราแล้วเอาทีมใหม่เข้ามาทำงานแทนเหรอ
อ้าวเพลงไมเคิลแจ็คสันอ้าวอ้าวเย่อ้าวอ้าว
แย่แล้วทุกคนมาฟังข่าวนี้แล้ว
เฮ้ยมาขัดจังหวะกูในตอนนี้หัวหน้าในข่าวอะไรวะดูดิเออนี่มันบุรุษเยอรมันเมียสี่กำลังมาไทยแล้ว
ไอ้สัตว์เสียงคุกอีกหน้าหนึ่ง
อ้าวขอโทษจะมีการจ้างทีมผีและยามใหม่ใน Five Nights at Freddy's นี่พวกเรากำลังจะตกงานวะทุกคน
ใช่แล้ว และทีมผีใหม่ก็คือพวกเรานี่เอง
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Five Nights at Freddy's Battle การปะทะกันระหว่างทีมผีเก่าและทีมผีใหม่ใครจะอยู่ใครจะไปโปรดติดตามรับชมได้ในรายการ Five Nights at Freddy's Battle คู่ที่หนึ่งชิก้า versus Toy Chica
เข้ามาแล้วไอ้ของปลอมฉันจะช่วยด้วยว่าใครคือของจริง
นี้ต่างหากของจริง
บ้าบ้านะเพลงในตำนานนั่นโถ่ไอ้ฉันไม่ยอมแพ้หรอก
พยายามไปก็ได้ค่ะแกนะสู้ฉันไม่ได้หรอก
ถ้าโถ่ไอ้ส่งมันไม่ได้เลยเพลงของมันแข็งแกร่งเกินไปอย่างนี้ต้องใช้วิธีสุดท้ายแล้วสินะ
ไม่ว่าจะทำยังไงเพลงของแกมันก็
ไร้ค่าไร้ค่า
สู้ฉันไม่ได้หรอกนะ
เพลงจบคนไม่จบเว้ยนี่นะ
เออนั่นแกทำอ้าวอะไรโดนกูนี่มันเค้กติดระเบิดอ้าว
อ่าฮะกูนี่โคตรเก่ง
คู่ที่สองเท็ดดี้แบร์ versus Toy Teddy Bear การต่อสู้เริ่มอ่าฮะไอของปลอมลูกน้องแกม่องเท่งไปแล้วคนหนึ่งต่อไปก็เป็นตาของแกไม่เราเท็ดดี้แกต่างหากที่ต้องตายระเบิดเค้กเออโอ๊ยนึกว่ามดกัดโม้ตั้งนานมีฝีมือแค่นี้เองเหรอวะหน่อยตากันแล้วแน่จริงก็ปาเข้ามาเลยเค้กของแกน่ะปาเค้กเฮียอะไรเป็นยาอ่อนเดี๋ยวนี้เขาเล่นปืนไว้นี่กูนี่แชมป์พับจีสิบสมัยซ้อนเว้ยกระจอกแบบนี้แล้วคิดจะมาแทนกูเหรอฝันไปเหอะไอ้โง่โยโฮกูชนะเว้ยพวกผู้บริหารหน้าโง่น่าจะพวกมึงอะไรกูออกไม่ได้หรอกฮ่าโอ้เย่
อุ้ยตาขาโดนไข่ใจตรงกันมานี้สิจ้าฟ็อกซี่ขยับมาใกล้ๆเจมมา <laughs> น่ากลัวอืมไม่ต้องกลัวไม่ไปอืมอย่าเล่นตัวสิจ๊ะมามา
มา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 
<laughs> แม่งโคตรน่ากลัวเลยไม่ไหวแล้วเว้ยอย่าเข้ามาใกล้กูนะอีโลกเจ็ดอุ้ยตาผู้ชายเล่นตัวเขาด่าแสดงว่าเขารัก
มึงหนีกูไม่พ้นหรอกแน่จริงมาวัดกันเลยบอนนี่
<laughs> อย่าตามมานะอีโลกเจ็ด
แกจะหนีไปไหนฟ็อกซี่แกหนีฉันไม่พ้นหรอกอย่า
แม่งโคตรน่ากลัวเลยกูต้องรีบหนีไปซ่อนยา
ในที่นี้ไม่มีที่ให้แกซ่อนหรอกใช้ได้เหมือนกันนี่มาวัดกันเลยใครคือเจ้าแห่งเพลงล็อกก็สวยเด้
พระบิดาช่วยลูกด้วย
จะหนีไปไหนฉันคือชายที่จะเป็นเจ้าแห่งเพลงล็อกแกเสร็จฉันเหนือ
เออนั่น มันฮะตุ๊กตาอะไรวะไหนขอเจ๊ดูหน่อยสิโอ้นี่มันตุ๊กตาลูกเทพนี่แต่เป็นตุ๊กตาลูกเทพที่ถูกปลุกเสกโดยพระบิดาอีกด้วยไม่จริงอ้า
ท่อนสุดท้ายของเพลงร็อกเอากีตาร์ฟาดหัวแม่งนี่แน่
น้อยอย่างนี้ต้องใช้วิธีสุดท้ายคาถาอัญเชิญสปริงแทรปจอมอาฆาต
โอ้โหโหท่านผู้อัญเชิญต้องการสิ่งใด
ฆ่าให้หมด
โฮโฮโฮรับทราบคำสั่งค่ะบอสเดี๋ยวจัดการเองไหนดูซิมีใครมั่งวะเฮ้อในที่สุดวันนี้ก็มาถึงทุกคนได้เวลารวมพลังฮีโร่เท็ดดี้
ชิก้า
บอนนี่ฟ็อกซี่ขออัญเชิญโกลเด้นเฟรดดี้ไงน้องบ่าวปี้นี่แหละโกลเด้นเฟรดดี้ฉันจะจัดการแกโกลเด้นเฟรดดี้เข้ามาเลยหน่อยแน่แกโอ้โหมีความตั้งใจแต่ก็ยังอ่อนหัดนะน้องบ่าวรับไปซะพลังขี้นเต่า ไม่จริง เจ้าโกลเด้นเฟรดดี้ช่างแข็งแกร่งจริงๆ
บ้าหน้าสปริงแท็บแพ้งั้นเหรอมันต้องไม่เป็นแบบนี้สิพวกแกมันแค่ของเก่าค่ำคืนพวกแกควรจะถูกฉันกำจัดออกมาจากบริษัทนี้
น้องบ่าวพูดมากจังเลยเอาพิซซ่าไปแดกไหมเออเออ
พิซซ่าอร่อยอ้า
และแล้วการต่อสู้อันดุเดือดก็ได้จบลงผู้ชนะได้แก่ฟ็อกซี่บอนนี่เท็ดดี้และยามคนเก่าการต่อสู้เพื่อชิงความเป็นใหญ่ว่าใครจะได้ทำงานต่อได้จบลงแล้วเฮ้ยในที่สุดก็จบสักทีกูนี่แม่งโคตรเก่งเลยว่ะโอ้เย่